The Visual Podcast One Turning Sentence to be Positive หนึ่งประโยคเปลี่ยนแนวคิดชีวิตบวก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Visual Podcast นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่พิเศษนิดนึงนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้ขอหยิบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ มา เล่าให้ ท่านผู้ฟังรับฟังกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือ Interstellar 2014 นะครับ หรือชื่อในภาษาไทยก็คือทะยานดาวกู้โลก นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ พูดถึง นักบินอวกาศ ที่ถูกส่งออกไป สำรวจดวงดาว เพื่อหาที่อยู่ใหม่ทดแทนโลกของเราที่กำลังจะล่มสลายนะครับกำลังที่จะ ไม่มีอากาศหายใจนะครับจาก มลพิษต่างๆนะครับ ซึ่ง NASA เองก็ประเมินว่าโลกเราจะอยู่ได้อีกไม่กี่ปี นะครับ ตัวเอกของเรื่อง เป็นชาวไร่นะครับที่มี ความรู้ความสามารถนะครับวันหนึ่งเขาขับรถไปไร่นี่แหละแล้วก็ไปเจอกับโดรนของ NASA นะครับบินมานะครับแล้วก็ เขาก็เข้ารหัสโดรนนะครับแล้วก็ บังคับให้โดรนบินลงแล้วก็เข้าไปดูนะครับ ไปถอดชิ้นส่วนโดรนออกมา แล้วก็มาถอดรหัสได้ว่า มันมาจากที่ไหน แล้วก็ขับรถไปตามพิกัด ที่ถอดรหัสได้นะครับก็ ปรากฏว่าก็ไปเจอ องค์การ NASA นะครับที่กำลังค้นหานักบินโดยที่ ได้บอกกับ ตัวพระเอก กับลูกสาวว่า ต้องการนักบินที่จะขับ ยานอวกาศขึ้นสู่ดวงดาวเพื่อไปติดตาม นักบินอวกาศที่ถูกส่งไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมีการส่งสัญญาณกลับมาว่าที่ดาว3ดวง เป็นไปได้ว่าจะสามารถเป็นที่อยู่ใหม่ของมนุษย์ได้นะครับ มันก็ทำให้ โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ผมจะเล่าในมุมของผมนะครับ ผมเชื่อว่าบางท่านเข้าไปดูแล้วอาจจะตีความไม่เหมือนกัน นะครับแต่วันนี้ผมจะตีความในมุมของผมแล้วกันผมจะเริ่มจากพระเอกมีลูกอยู่2คนนะครับแล้วก็ มีพ่อตาพระเอกพ่อตาแล้วก็ลูกสาวลูกชายนะครับอยู่ในบ้านหลังเนี้ย ในครอบครัวนี้มีอยู่4คนนะครับซึ่ง ตัวพระเอกเองเนี่ยก็ พยายามอธิบายให้ลูกสาวฟังว่า ทำไมถึงต้องไปเราไปเพื่ออะไรนะครับ ซึ่งลูกสาวของพระเอกเองก็ไม่ยอมให้ เข้าไป นะครับก็คือทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อจะรั้งไม่ให้พ่อไป นะครับแต่ด้วยความที่ว่าพ่อมีความเชื่อว่าโครงการนี้มันเป็นเรื่องจริงที่มันจะต้องไปมันจำเป็นจะต้องไป นะครับเพราะว่าโลกเริ่มจะอยู่ลำบากแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ข้อสุดท้าย พระเอกก็ยอมไปนะครับโดยที่ ตัวลูกสาวเองอ่ะ ก็ไม่เข้าใจ นะครับก็ร้องไห้ฟูมฟายไม่อยากให้พ่อไป เนื่องจากว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ พูดถึงระยะเวลานะครับบนโลกกับดาวที่ไปอ่ะมันห่างกันมากนะครับ ดาวที่ไป1ชั่วโมงเนี่ย นะครับ เปรียบเสมือน10ปีบนโลก นะครับ มันจะทำให้เวลาของโลกนี้ผ่านไปเร็วมากนะครับ ซึ่ง ตัวพระเอกเองก็บอกกับลูกสาวว่าพ่ออาจจะกลับมาตอนที่เราอายุเท่ากัน นะครับ ซึ่งตัวลูกสาวเองก็ ร้องไห้ก็ร้องห่มร้องไห้ว่าตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่ แล้วพ่อจะกลับมาตอนที่หนูกับพ่ออายุเท่ากันมันกี่ปี นะครับแต่ตัวพระเอกก็ไม่ได้ฟังลูกนะครับก็คือตั้งใจจะไป นะครับเพราะว่าทาง NASA เองเขารู้จุดอ่อนของตัวพระเอก นะครับว่าเป็นนักบินอยู่แล้ว นะครับทีนี้ ระหว่างเดินทางนะครับ ก็ไปดาวนู้นดาวนี้ก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาในระหว่างเรื่องเนาะ นะครับมีทั้งผ่านหลุมดำมีทั้งผ่านอะไรหลายๆอย่างนะครับ เข้าทะลุไปในกาแล็กซี่อีกกาแล็กซี่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมเข้าใจเลยครับว่าคนที่ดูเนี่ยอาจจะแปลความหมายไปแตกต่างกันบางท่านก็ดูแล้วแบบยังไม่เข้าใจดูกันหลายรอบเลยนะครับแต่หนังเรื่องนี้ดีมากนะครับดีมากคือในมุมของผมผมกำลังจะบอกว่า ผมเปรียบเสมือน พ่อกับลูกนะครับ ที่อยู่ด้วยกันเนาะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เปรียบเสมือน ดวงดาวเป็นที่ทำงานนั่นแหละครับเป็นบริษัทต่างๆที่เราไปนะครับ เราไปอยู่ที่ทำงานหรือดวงดาวต่างๆที่ไปเหตุการณ์แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน นะครับบางที่ก็น่าอยู่บางที่ก็อยู่ไม่ได้ นะครับ บางครั้งก็โดนหลอกที่นู่นที่นี่ดีนะครับโดยที่ ตัวเองไปก็เจอเหตุการณ์ต่างๆนานาบางที่ก็อยู่ได้ นะครับมันมีดวงดาวที่อยู่ได้จริงๆก็มีนะครับนั่นหมายถึงที่ทำงานที่ดีก็มี นะครับ แต่การที่เราไปทำงานนานๆนะครับ โดยที่เราไม่กลับบ้านไปหาลูกเลย หรือ ทางบ้านเองก็บอกไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวเก็บตังค์ดีกว่าส่งตังค์มาดีกว่า นะครับการเดินทางกลับบ้านก็ใช้เงินใช้งบประมาณเนาะนะครับแต่เรารู้ไหมว่าการที่เราจากลูกไปนั้น เราจะไม่เห็นการเติบโตของลูกในแต่ละวัน ก็เหมือนหนังเรื่องนี้เลยครับที่ ระยะเวลาบนดวงดาวกับโลกเนี่ยมันต่างกันเยอะ นะครับ ซึ่งพ่อรู้สึกว่าไปแป๊บเดียว มันแค่ชั่วโมงหนึ่งแต่บนโลกอ่ะมัน10 ปี นะครับมันห่างกันเยอะนะครับซึ่ง สุดท้ายพ่อได้กลับมานะครับแต่กลับมาเมื่อ ลูกไม่ได้ต้องการพ่อแล้ว เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวมีชีวิตเป็นของเขาแล้ว นะครับไอ้ความรักความเป็นห่วงในวัยเด็กอ่ะ มันหายไป นะครับพ่อไม่ได้ อยู่กับเขา ในช่วงที่เขาอยากให้พ่ออยู่ด้วย นะครับแต่ถามว่าเขาคิดถึงพ่อไหมเขาคิดถึงตลอดนะครับแต่ว่าพ่อกลับมาช้าไป เขาก็มีครอบครัวมีลูกมีหลาน นะครับ ซึ่ง มันก็ทำให้ผมคิดถึง เรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ จากประสบการณ์ผมเองอีกนั่นแหละครับผมก็มาทำงานเนาะครับจากบ้านมาทำงานแล้วก็ลูกก็อยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัว นะครับซึ่ง สิ่งที่มันสูญเสียไปก็คือว่า เรากลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวแต่ละครั้งลูกเราก็โตขึ้นทุกปีเนาะ จากที่เขาเป็นเด็ก นะครับผมจำได้เลยลูกชายคนโตผมนะ จากที่เขาเด็กเราเจอกันครั้งสุดท้ายตอนเขา10 ขวบ นะครับ10 ขวบ ผมคิดถึงคำพูดของลูกผมก่อนที่ผมจะจากเข้ามาทำงาน นะครับ ตอนนั้นผมกับแม่เขาเลิกกันนะครับ แล้วก็ เขาบอกผมว่า แล้วเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา ซึ่งมันก็เหมือนกับหนังเรื่องนี้เลยครับ เชื่อไหมว่า ผมไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือเขามีครอบครัวแล้ว เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเขาโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วทำงานแล้ว ช่วงชีวิตที่เราอยู่กับเขามันไม่มีครับ เราไม่ได้ฟูมฟักความสุขตรงนั้นเลย นะครับ ซึ่งก็ได้แค่คิดถึง พ่อต้องหาเงินส่งให้ลูก ในความเป็นพ่อความรับผิดชอบ แต่ช่วงชีวิตที่มันมีความสุข ช่วงชีวิตที่เราให้ความอบอุ่นเขาอ่ะมันขาดไปครับมันหายไป กลับไปอีกทีนึงก็เขาเป็นหนุ่มมีครอบครัวมีแฟน วันนั้นเขาไม่ได้ต้องการเราแล้วครับ ลึกๆอาจจะต้องการนะฮะแต่ว่า ความต้องการในวัยเด็กกับ ความต้องการในวัยผู้ใหญ่มันต่างกัน นะครับ ทีเนี้ย ผมกำลังบอกหลายๆท่านนะครับว่า บางท่านเนี่ย ก็ทำงานจนลืมครอบครัว จนลืมลูก ลืมคนอยู่ข้างหลัง เพื่อสู้ชีวิต เพื่อสร้างชีวิต แต่ก็ทำเพื่อลูกนั่นแหละครับ แต่ลูกอะครับเขาก็รอเราอะนะครับเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปลำบากไปทำงานไปอะไรยังไง แต่เขาก็ รอแค่เราจะกลับมาวันแล้ววันเล่าจนเขาเติบโต จนเขาโตเป็นหนุ่ม แล้วพอเรากลับไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งก็ เวลามันเขาไม่ได้ต้องการเราเหมือนตอนเป็นเด็กแล้วนะครับเขาไม่ได้ต้องการนอนกอดพ่อเหมือนตอนเป็นเด็กแล้ว นะครับ ผมก็อยากให้ใครที่กำลังมีลูกนะฮะตอนนี้นะครับ ให้ท่านรักษาเวลาตรงนี้ให้ดี เพราะว่ามันจะมี เวลาน้อยมากนะครับตั้งแต่เกิด ตอนแล้วก็โตนะครับ วัยเด็กเราอุ้มเขาได้เราคุยกับเขาได้เรานอนกับเขาได้เนี่ย โตเป็นวัยรุ่นแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ความว่ารักลูกรักไหมรักนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนตอนเป็นเด็กที่ เขาก็อยากได้ไออุ่นจากเรา นะครับ ผมก็มีลูกเล็กอยู่คนหนึ่งเนาะ2 ขวบกำลัง2 ขวบเลยซึ่ง ผมก็ มีโอกาสแก้ตัว นะครับที่จะกลับไป อยู่กับเขาให้บ่อยที่สุดนะครับโดยความจำเป็นต้องมาทำงานนั่นแหละครับก็คือเขาก็ อยู่กับแม่ที่บ้าน นะครับ ผมก็พยายามไปกลับไปหาลูกทุกเดือน นะครับโดยที่ใครหลายๆคนก็บอกทำไมกลับบ่อยจังนะครับเดี๋ยวมันค่าใช้จ่ายอะไรนู่นนี่นั่นคอร์สมันเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นหรอกครับ สิ่งที่ผมคิดอยู่ลึกๆก็คือผมกลัวเวลา ที่จะ ให้ความอบอุ่นกับลูกมันหายไป นะครับผมคิดเสมอว่าผมมีเวลาแค่10 ปี ที่จะกอดเขาที่จะหอมแก้มเขาที่จะนอน กอดแบบอบอุ่น นะครับพอหลังจากนั้นเขาจะเริ่มเป็นวัยรุ่นเขาจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองละ แล้วก็เพื่อนก็จะเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตเขาเขาก็จะไปทางเพื่อนเยอะกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเวลาทองแห่งความสุขตรงนี้ ถ้าใครเพิ่งมีลูก ก็ อาจจะ นำบทความที่ผมขยายความจากภาพยนตร์เรื่องนี้ กลับไปทบทวนแล้วก็มีเวลาก็กลับไปหาลูกบ่อยๆเยี่ยมลูกบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขารอเราเขาคิดถึงเรา นะครับแล้วเขาต้องการเรา เราอย่ากลับไปในวันที่เขาไม่ต้องการเรา นะครับเพราะว่ามันไม่มีความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าให้รักษาเวลาไว้ดีๆเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดครับ จากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ผมมีแนวคิดที่คิดอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำให้ความคิดตรงนั้นมันยิ่งตอกย้ำความจริงขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมามากกว่าเดิม นะครับซึ่ง ถ้าใครมีเวลาหรือว่ายังไม่เคยดูก็ลองกลับไปดูก็ได้นะครับ มันเป็นหนังเชิงปรัชญาแหละเป็นเชิงปรัชญาวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆผมเชื่อว่าคริสโตเฟอร์โนแลนจะสื่อถึงชีวิตคนทำงานนี่แหละครับกับครอบครัวนี่แหละ สิ่งที่ผมนำมาขยายความวันนี้ ผมว่าประเด็นตรงนี้เพราะฉากสุดท้ายของการกลับมาของพระเอกนะครับเขาไปเจอดาวดวงใหม่จริง นะครับเขาไปพบดาวดวงใหม่จริง แล้วก็ดาวดวงใหม่ก็คือ มีลูกสาวที่รอเขาอยู่ที่นั่นแต่ว่าลูกสาวนี่แก่ละนะครับก็กำลังจะสิ้นลมหายใจ นะครับแล้วก็ ลูกสาวก็พยายาม พูด ถึงพ่อตลอดแล้วก็พูดเล่าถึงบ้านตลอดนะครับแล้วก็ทาง ดาวดวงใหม่เนี่ย ก็ได้สร้างบ้านสร้างบรรยากาศเดิม จำลองบรรยากาศเดิม ให้ทุกอย่างเลยนะครับหลังจากที่เขากลับมา ซึ่งมันก็มีไอตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์นะครับเขาก็ถามตัวพระเอกว่า เมื่ออดีตมันเคยเป็นแบบนี้เหรอ ซึ่งพระเอกก็ตอบไปว่ามันไม่ได้สะอาดแบบนี้ นั่นแหละครับเขาบอกว่า ถึงคุณจะกลับไปที่เดิม แต่เหตุการณ์อะณตรงนั้นเวลามันไม่ใช่แล้ว นะครับเพราะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ต่อให้คุณจำลองคุณสร้างมายังไง เวลามันได้ผ่านไปแล้ว นะครับแล้วก็ ก่อนหนังจะจบเนี่ย ตัวพระเอกเองก็เดินเข้าไปหาลูกสาวที่กำลังจะหมดลมหายใจ นะครับ แล้วก็ได้คุยกันประโยคสุดท้าย บอกกับพ่อว่า พ่อไป ตามเส้นทางของพ่อเถอะ ไม่มีพ่อคนไหนอยากเห็น ลูกของตัวเองเนี่ย หมดลมหายใจต่อหน้าต่อตาหรอก เขามีลูกหลานที่คอยดูแลของเขาอยู่แล้ว ความหมายลึกๆในเหตุการณ์นี้ มันก็บอกว่าพ่อกลับมา ในเวลาที่เขามีพร้อมแล้วทุกอย่าง เขาไม่จำเป็นต้องให้พ่ออยู่แล้ว เพราะเขาก็มีลูกมีหลานมีครอบครัวของเขาเต็มไปหมด นะครับพ่อก็กลับไปในที่ที่พ่ออยากไปดีกว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง THE VISUAL PODCAST เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ